กลางเมืองโคราชมีสถานที่ขนาดไม่ใหญ่โตมากนัก แต่เก็บรวบรวมมรดกทางวัฒนธรรมดินแดนที่ราบสูงของประเทศไทยไว้ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติมหาวีระวงศ์ อาคารจัดแสดงโบราณวัตถุที่ล้ำค่าที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา ในอดีตเคยอยู่ในการดูแลส่วนตัวของสมเด็จมหาวีระวงศ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดสุทธจินดา ซึ่งต่อมาได้มอบให้กรมศิลปากร เพื่อจัดแสดงเผยแพร่เพื่อการศึกษาแก่สาธารณชนทั่วไปค่ะ ภายในพื้นที่จัดแสดงจัดเป็นหมวดหมู่เรียงลำดับตามยุคสมัย เริ่มตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งจัดแสดงโบราณวัตถุประเภทเครื่องปั้นดินเผา กลองมโหระทึกที่ทำด้วยสำริด ตลอดจนเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ยุคต่อมาคือยุคประวัติศาสตร์ จัดแสดงพระพุทธรูป ศิลาจารึก อาทิ พระพุทธรูปสมัยทวารวดี เป็นพระพุทธรูปที่ได้จากแหล่งโบราณคดีเมืองเสมา และเมืองโคราชปุระ ที่เชื่อว่าเป็นชุมชนแรกเริ่มของโคราชค่ะ ลักษณะคล้ายพระพุทธรูปลพบุรี คือมีปากหนา ตาโปน วงหน้าเป็นเหลี่ยม และนิยมทำพระพุทธรูปปางนาคปรกด้วย หลักศิลาจารึกจากปราสาทเมืองแขก กรองมโหระทึกสำริดสมัย สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ปีก่อนประวัติศาสตร์ หอยสังสำริดศิลปะเขมร พุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด กระดิ่งสำริดแบบนครวัด พุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด องค์ธาตุท้าวสุรนารี ที่เดิมสร้างไว้ที่วัดกลาง ภายในบรรจุอัฐิธาตุท้าวสุรนารี ซึ่งต่อมาชาวนครราชสีมาได้พร้อมใจกันสร้างอนุสาวรีย์ปั้นเป็นท้าวสุรนารี หล่อด้วยทองคำรมดำค่ะ นอกจากนี้ยังมีเครื่องดินเผาจากเตา ที่ขุดพบที่บ้านปราสาท อำเภอโนนสูง จัดแสดงไว้หนึ่งตู้อีกด้วย ลักษณะเด่นของเครื่องปั้นดินเผาชนิดนี้คือปากผาย หรือที่เรียกกันว่าปากแตรนั่นเองค่ะ ด้วยความเป็นดินแดนที่อุดมด้วยรากวัฒนธรรม จึงทำให้แหล่งที่ราบสูงโคราชแห่งนี้ เต็มไปด้วยร่องรอยความรุ่งเรืองของอดีตอารยธรรมโบราณ ซึ่งในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จังหวัดนครราชสีมาได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงาน Thailand Biennale Korat สองพันยี่สิบเอ็ด จึงพลาดไม่ได้กับการแวะมาเยี่ยมชมความเรืองรอง อย่างพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ มหาวีระวงศ์แห่งนี้กันนะคะ